ตัดหนากว่านี้เฮ็ดเขียงได้เลยจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับหมีบ้านไร่อีกตามเคยเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอ้ายเงาะจ้ะ ว่าอ้ายเงาะเพิ่นเฮ็ดงานแบบใดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พาเข้าป่ามาหาอ้ายเงาะคือเก่าจ้ะ อ้ายเงาะเพิ่นมาตัดไม้จ้ะมื้อนี้ อ้ายเงาะเพิ่นมีอาชีพตัดไม้ขายจ้ะ ตัดไม้ขายอยู่ในป่า ป่านี่ก็เป็นป่าของอ้ายเงาะเองเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้ไปตัดป่าผู้อื่นจ้ะ ตัดป่าอ้ายเงาะเอง ขายเอง ตัดเอง ปลูกเอง ป่านี่ก็เป็นป่าตะปู่ตะย่า ตั้งแต่ปู่ตะทวดเพิ่นพู้นล่ะจ้ะ ที่เพิ่นซื้อไว้สมัยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ลูกหลานก็ได้มาตัดขายจ้ะ ผู้ปลูกบางครั้งบ่ได้ขายเด้อจ้ะ ลูกเต้าเดาได้พู้นล่ะได้ขายจ้ะพี่น้อง <laughs> ลูกหลานเหลนโหลนได้ขายต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมันสิใหญ่ได้ขนาดนี้เนาะจ้ะ ก็สิประมาณ 50 60 ถึง 70 ปีพู้นล่ะจ้ะ ค่อยสิใหญ่ได้ขนาดนี้จ้ะ 60 70 ปีพู้นล่ะ จนชั่วอายุคนเนาะจ้ะเนาะ พ่อปลูกลูกขายจ้ะพี่น้อง ลูกปลูก บางทีพ่อปลูก หลานค่อยได้ขายจ้ะ ลูกยังบางครั้งมันบ่ทันได้ใหญ่เนาะจ้ะ มันใหญ่ช้าเนาะ ต้นไม้เนาะ มันหนาว ช่วงหน้าหนาวมันสิยับยั้งการเจริญเติบโตไว้จ้ะ และหน้าร้อนมันค่อยสิเจริญเติบโตได้อีก ประมาณ 70 ปีจ้ะ มันค่อยสิใหญ่ได้บักใหญ่ๆ อีหลีเด้จ้ะ ป่าไม้นี่เนาะ บางครั้งพ่อปลูก หลานค่อยได้ตัดจ้ะ ลูกยังบ่ได้ปลูกเด้จ้ะ ลูกยังบ่ทันได้ตัดเด้จ้ะ มันใหญ่ช้าเนาะจ้ะเนาะ ตามไปเบิ่งกันเลยจ้า เว้าหลายยายห่างเนาะ เว้ามาโดนแล้ว <laughs> พี่น้องอย่าเฟิ่มเบื่อกันเด้อจ้าเด้อ อย่าเฟิ่มเบื่อกัน คอยติดตามกันไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ ว่าหมีบ้านไร่นี่สิเฮ็ดอิหยังแหน่ มีกิจกรรมอิหยังแหน่ ก็บ่มากมายดอกจ้า บางครั้งก็บ่ค่อยได้ลงเนาะจ้าเนาะ ก็สิค่อยๆ พยายามลง ได้เฮ็ดแล้วก็ได้เฮ็ด ได้เฮ็ดแล้วก็คือสิลงให้เรื่อยๆ เนาะจ้า บางครั้งก็บ่ได้ลงทุกมื้อเนาะจ้าเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนาะค่ะนะ ตามไปเบิ่งกันเลยจ้า